ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้ 10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10
ช่วง หยิบมาฝาก สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
สายการบินแอร์เอเชีย
บอกเก้าเล่า10เรื่องบันเทิง
เอาละครับหลังจากชมสนามฟุตบอลเสร็จแล้วนะครับอีกหนึ่งสนามการแข่งขันที่พลาดไม่ได้ใครที่มาเยือนที่นี่นะครับนั่นก็คือสนามแข่งรถครับคุณบูมครับ
เอาละครับ ครับ ครับผม สนามแข่งรถแห่งนี้มีชื่อว่าช้าง International Circuit นะครับผม
นี่เลยโอ้โหเท่มากๆโอ้โห
นี่ครับ Destination of Speed นะครับผมใครที่ชอบความเร็วนะครับใครที่ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับใครที่ชอบดูรถแข่งหรือว่าชอบขี่มอเตอร์ไซค์ก็สามารถมาใช้สนามนี้ได้
ครับผม ครับ ชอบปั่นจักรยานก็ได้นะครับ
<laughs> น่าสนใจน่ามาลองเหมือนกัน
สนามมอเตอร์สปอร์ตแห่งนี้ครับต้องบอกว่าเป็นสนามที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับที่สร้างอยู่บนพื้นที่กว่า
นะครับ ครับผม ครับผม
1,000 ไร่แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีระยะห่างต่อรอบเนี่ยยาวถึง 4 กิโลเมตรจำนวนโค้งที่เราจะได้เห็นเขาแข่งขันกันนะครับคุณผู้ชมครับยาวถึง
ครับ ครับ
12 โค้งด้วยกันครับ
ครับผม แล้วก็เป็นสนามเดียวในประเทศไทยนะครับที่ได้รองรับมาตรฐานระดับ FIA Grade 1 นะครับหรือ FIM Grade A นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสนามเดียวในโลกนะครับที่ผู้ชมบน
ครับ
Grandstand นะครับ
นี่ครับ
อยู่นู่นนะครับผม Grandstand เนี่ยสามารถมองเห็นการแข่งขันแล้วก็เห็นโค้งทุกโค้งในสนามได้หมดเลย
โอ้โห สุดยอดไปเลยบุรีรัมย์ต้องบอกว่าทั้ง
ครับ
12 โค้งเรานั่งสแตนก็ได้เห็นเขาขับเคี่ยวขับขี่กันสุดยอดเลยงานนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในสนามดีกว่าว่ามันจะเจ๋งทันสมัยขนาดไหน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก่อนที่เราจะไปดูนะครับเดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ
จักรยานมาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมกับพี่โดเนี่ยจะไปแข่งกันในสนามครับแต่ไปดูว่าแข่งอะไรกันครับ
เฮ้ยเราก็ต้องแข่งรถดิเฮ้ยไปเลย เอาละครับและตอนนี้ครับเราอยู่ภายในสนามแล้วนะครับต้องบอกว่าสนามแข่งรถนี่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับจุคนได้เนี่ยโหหลายหมื่นที่นั่งเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้เราอยู่กับคุณโค้งนะครับพดุงเกียรติสมัยกุลนะครับเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูแลลูกค้าสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้เดี๋ยวพี่โค้งเขาจะมาแนะนำว่าสนามแห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณนัทครับ
นี่ ถูกต้องครับ ก็
ครับผม
สนามแห่งนี้เนี่ยเคยจัดอีเวนต์ใหญ่ๆมั้งหรือยังครับผม
สนามแห่งนี้นะครับเคยจัดอีเวนต์ใหญ่ๆแล้วครับ
ครับ
อีเวนต์ใหญ่ๆเนี่ยที่มาแข่งขันที่สนามเนี่ยก็คือรายการ Super GT
ครับ ครับ
แล้วก็รายการ World Superbike นะครับผม
ครับ
ครับผม
ซึ่งถือว่าเป็นรายการสำคัญที่เขาได้มาจัดแข่งที่สนามแห่งนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับผมครั้งแรกในประเทศไทยครับผม
ครับ แล้วไอ้ระดับมาตรฐานที่เขาบอกว่าระดับมาตรฐานของสนามนี้คือระดับ FIA Grade 1 หรือ FIM Grade A เนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับคนที่เขาไม่ได้อยู่ในแวดวงมอเตอร์สปอร์ตอะไรเงี้ยครับ
ก็คือว่ามาตรฐานในตัวนี้นะครับก็คือ
ครับ
เรียกง่ายๆนะครับพูดง่ายๆก็คือสูงสุดแล้วนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ และรถยนต์
ครับ
นะครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือ F1 ก็สามารถมาแข่งที่นี่ได้
ถูกต้องครับ
แล้วก็รวมถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ
รถ
รถ
MotoGP
MotoGP
ถูกต้องครับ
MotoGP ก็คือการแข่งมอเตอร์ไซค์ระดับโลก
ถูกต้องครับผม
ถ้าเทียบกับรถยนต์ก็คือ F1 ของมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
แล้วสนามแห่งนี้จุคนได้กี่ที่นั่งอะครับพี่ครับ
สนามแห่งนี้นะครับจุคนได้ 50,000 ที่นั่งครับผม
50,000ที่นั่ง
ครับผม
นี่ถ้าเกิดเราดูคือจุคนได้มากกว่าตรงสนามฟุตบอลอีกนะเนี่ย
ถูกต้อง
เพราะว่าสนามฟุตบอลนี่30,000 กว่าที่นั่งแต่ตรงนี้ 50,000ที่นั่งเลยนะครับและเห็นบอกว่าเราสามารถดูเขาแข่งได้ทุก
ครับผม ถูกต้องครับ
drift ทุกโค้งอย่างนี้เลยหรือเปล่าพี่
ใช่ครับก็คือว่า Grandstand นะครับตรงนี้นะครับถูก
คือที่เรายืนอยู่ตรงนี้ถูก
เรียกว่า
ครับ
ต้องไหมฮะ
Grandstand นะครับผม
ครับผม
ครับผม
ตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมมองนะครับเห็นทุกวินาทีนะครับของ
มอง
อืม
การแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ได้เลยนะครับผม
อืม ก็จริงๆนะเราสามารถมองเห็นตอนนี้เรายืนอยู่พี่โด่งสามารถเห็นทุกโค้งในสนามได้จริงๆ
ครับ
ใช่ครับ
ตั๋วราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตั๋วเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผมสำหรับรายการเอเชียนะครับหรือต่างประเทศนะ
อืม ครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับการเข้ามานั่งดูติดขอบสนามระดับโลกแบบนี้
1,500 บาทนี่คือทุกที่นั่งเลยเหรอครับ
ไม่ครับ 1,500 บาทเฉพาะแค่ตัว Grandstand นะครับ
อื
Grandstand
ม
VIP เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับผม
อืม
อ๋อแล้วถ้าเกิดสนามแบบนู่นไปมุมนู้นนะครับพี่
ถูกต้องครับ มุมนู้นนะครับเรียกว่า
โคก
side stand นะครับอันนี้จะเป็นตั๋วราคาที่ ถูกที่สุดนะครับผม
ราคาประหยัดราคา
ถูกที่สุด
ประหยัด
ประหยัด
อืม
ราคาประหยัดนะครับผม
อืม
ก็คือเห็นการแข่งขันได้
นะครับ
ครับ
ทั้งสนามเหมือนกันนะครับผม
อืมแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความสะดวกสบายเหมือนอยู่ตรง grandstand หรือว่าอยู่ตรงห้อง
ใช่
VIP room นะครับ
อุ้ยแต่มันก็ได้บรรยากาศนะมันเหมือนเนี่ยไปอยู่ติดขอบสนามการแข่งขันเลยทีเดียว
ได้บรรยากาศ อันนั้นสำหรับคนที่ budget น้อยแต่ว่าอยากจะเข้ามาแบบว่าดูการแข่งขันแบบสดๆนะครับ
เอาครับคุณ
ครับ
นะครับเมื่อกี้เราดูเขาลงไป
ครับผม
test รถมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเพราะว่า
มันก็ถูกต้องครับเดี๋ยวยังเรามาดูในพิทดีกว่า
ใช่แล้วไปดูเมื่อกี้น้องที่เขาลงไปแข่งลงไปขับ
ต่อเลยครับช่างถอดจริง
test รถนี่คือใครเดี๋ยวให้พี่โค้งแนะนำเลยดีกว่านะครับพี่โค้งนำไปเลยครับ
ครับผม ครับผม
โอเคครับเชิญครับ
ครับผม นี
สวัสดีครับ
ส่วัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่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 
อ๋อเนี่ยฮะ เชิญตรงกลางเลยครับนี่
ครับ คนนี้นะครับเป็น
ครับ
นักบิดชาวบุรีรัมย์นะครับขวัญใจชาวบุรีรัมย์นะครับคุณท็อปณัฐพลนะครับว่องวุฒิยานครับผม
ลูกหลานชาวบุรีรัมย์โอ้พูดง่ายว่าถ้า ใครที่อยู่แถวบุรีรัมย์จะรู้จักคุณท็อปเป็นอย่างดีเหมือนเป็นเด็กสร้างเด็กปั้นของ
ถูกต้องครับ
เด็กปั้นของที่นี่
ชาวบุรีเด็กปั้นของบุรีรัมย์เลยนี่เมื่อกี้เรามีโอกาสได้เห็นคุณท็อปลงไป
อ๋อ
test รถเมื่อกี้นะ
ไป warm รถไป warm รถ
มันเท่มากเลยอ่ะคือแบบเห็นแบบบุ้มบุ้มขับแล้วบุ้ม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 คิดถึงเสียงมอเตอร์ไซค์ที่บ้านเราที่ดังแว้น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 
อืม ต้องถามก่อนว่า
ครับ
เราจุดเริ่มต้นของการเข้ามาในแวดวง มอเตอร์สปอร์ตเนี่ย
ใช่แรงบันดาลใจเกิด
ครับ
แรงบันดาลใจอะไร
มาจากอะไรครับ
เมื่อก่อนยังไม่ได้กลับมาบุรีรัมย์ครับแต่ว่าเป็นเด็กบุรีรัมย์ก็คือเห็นพี่ๆเขาขับกันเมื่อก่อน
อืม ครับ
ครับ
จะมีกันอยู่ประมาณไม่ถึง10 คนนะครับผมจะกลับมาอยู่บ้านผมก็เลยซื้อรถขับทีนี้ก็มีพี่ๆช่วยแนะนำ
อืม
อ
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ืม
ม
เริ่มออกทริปกันอะไรกันแล้วก็พักหลังเราเริ่มเห็นในสนามมัน
อืม
ครับ
น่าสนุกก็ 2-3 ปีก่อนก็ไปลองลงเล่นๆรุ่น 200 ซีซีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
นครชัยศรีพีระบ้าง
ครับ
ครับผม
ครับ
การแข่งขันใน
โอ้
track แบบนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ
ก็ พอสมควรนะครับสนามหนึ่งอันดับหนึ่งก็ถ้าไปข้างนอกมีที่พักนะฮะมีค่ายา
พอสมควร ครับ อืม อืมค่ายาง
งคู่ละ10,000 กว่าบาทเนี่ยสนามหนึ่งต้องใช้คู่หนึ่งอย่างน้อย
ครับเรื่องของความปลอดภัยนี่เราต้องเตรียมตัวอะไรไงบ้างครับ
ยังไงบ้างครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้อย่าง
เตรียมตัวยังไง
ครับ
ผมเนี่ยไม่รู้ว่าอุปกรณ์ safety เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง
ครับคือรถเนี่ยอันดับแรกไม่ต้องแรงที่สุดแต่ขอให้สภาพพร้อมวิ่งแล้วไม่เสียแล้วก็ตัวคนก็คือจะเป็นชุด
อืม ครับ
full racing suit นะครับจะเป็นหนังวัว
นี่ฮะ
ขอจับหน่อยครับ
ครับ
เป็นหนังทั้งชุดเลย
จะมีแผลที่ผม
พี่โค้กมันหนามากเลยนะพี่โค้กนะ
test มาแล้ว test มาแล้ว
หาครับ
เรา test มาแล้ว
ก็คือไม่เข้า
อ่า
นะฮะก็จะเป็นชุด racing suit รองเท้าบูทถุงมือก็จะเป็นข้อยาวแล้วก็หมวกกันน็อกอันนี้สำคัญแล้วก็
อืม ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นจะมีเป็นการ์ดหลังวางอยู่เดี๋ยว
กาดหลัง
กาดหลังกาดหลัง
ผมหยิบมาให้ดูขออนุญาตนะครับ
นี่ฮะ เอาเป็นว่าใครอยากจะแว้นก็มาลองลง
สุดยอดจริงๆ
track day ที่นี่เพราะที่นี่เขามีบริการเปิดให้คนธรรมดาสามารถมาแข่งได้ใช่ไหมครับมาลองมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ได้ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ได้เหมือนกัน
อย่างนี้เราให้
อืม
คุณท็อปนะครับอยาก
ครับ
เชิญชวนนะครับน้องๆเยาวชนหรือว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับการแข่งรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ครับ
ช่วยเป็นแบบเหมือนแรงบันดาลใจเชิญชวนเขามาดูหรือว่าอยากจะเป็นนักแข่งหน่อยดีครับ
อืม
ครับก็ สนามช้างก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ดีสำหรับที่จะมาทดสอบเพราะว่า
ครับ ครับ
safety เขาครบนะครับ
ครับ
ก็หารถสักคันหนึ่งไม่ต้องแพงก็ได้นะครับแต่อุปกรณ์
อืม
safety ขอให้มีครบแล้วก็มีใจอยากจะซ้อมนะครับวันไหนฝนตกอยากซ้อมก็ซ้อม
อืม อืม
ครับ
เราก็อยู่ใน limit ตัวเอง
อืม
วันไหนแห้งเราก็ยิ่งตั้งใจได้มากขึ้นนะครับที่นี้ฝีมือมันก็พัฒนาทุกวันที่เรา
อืม อืม
จะให้เวลากับแรงใจที่จะลงมาซ้อมนั่นเอง
ต้องมีใจซ้อม
อืม
ครับ
ประจำซ้อมบ่อยๆ
ครับ
ครับ เอาอย่างนี้แล้วกันขอเป็นกำลังใจให้คุณท็อปแล้วกันครับในนามของชาวบุรีรัมย์
ครับ ใช่ดาวเขาเรียกว่า
นะครับผมที่กำลังจะแข่งเร็วนี้
เด็กปั้นดาวรุ่งหน้าใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เด็กปั้น ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับ
ครับ ขอบคุณคร
ครับ
เรานะครับขอับคุณ
บ
ขอบคุณครับ
นะครับ
นะครับเดี๋ยวพี่โค้กจะไปแล้วเหรอครับ
ครับผม
พี่โค้กไม่ลงไปบิดให้เราดูหน่อยเหรอครับ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
พี่โคกสอน
พี่โค้กซ้อนนะครับแหมเท่จริงๆ บุ้มบุ้มบุ้มเจอกันเลยนะเจอกันสองเสารถไฟแรกนั่นนู่น
โอเคฮะโอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้พบกับความยิ่งใหญ่ครับของจังหวัดบุรีรัมย์มาแล้วนะครับทั้ง
ครับ ใช่ครับ
Racing Circuit นะครับผมแล้วก็รวมถึง
สนามฟุตบอล
สนามฟุตบอลด้วยนะครับ
iMobile Stadium นะครับทีมเหย้าของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับถือว่าเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับรวมไปถึงสนามแข่งขันรถด้วยนะครับฉะนั้นใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับอยากจะเชิญชวนจริงๆครับ
สุดยอดจริง ครับ ฮะ ครับ ครับผม
ที่บุรีรัมย์นะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวเป็นความภาคภูมิใจของชาวบุรีรัมย์ครับคุณนัทครับ
ครับ เป็นความภาคภูมิใจ ถูกต้องครับผม วันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์น่ารักของเรานะครับสายการบิน Air Asia นะครับผมบินตรงจากดอนเมืองถึงบุรีรัมย์เลยนะครับมีทุกวันเลยนะครับ
รวมไปถึงนะครับต้องขอขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ทำให้โด่งกับนัทนะครับได้มาเที่ยวถึงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอย่างจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ
ครับผม ถูกต้องครับผม วันนี้นะครับเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอแว้นไปแข่งกันหน่อยนะครับ
ไอ้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่โด่งครับ
วุ้มวุ้ม
ล้อหายไปไหนครับ
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขาวุ้ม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 
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ